อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์ก็อยู่กับเราแล้ว
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ครับอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ขอความสุขความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบ แล้วก็ ผู้ดำเนินรายการนะครับ ในขณะนี้ในรายการ โต๊ะไบ สี่จุดศูนย์ นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์คืนนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นแขกรับเชิญ มาในรายการโต๊ะไบ สี่จุดศูนย์ ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับก็คิดว่าพี่น้องที่ติดตามอยู่ในรายการโต๊ะไบ สี่จุดศูนย์ ตอนนี้นะครับก็ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากรายการนี้ไม่มากก็น้อยครับอาจารย์ครับ
คืนนี้เราจะเป็น คิว แอนด์ เอ ก็คือการร่วมคำถามนะครับก่อนหน้านี้เราได้เปิดคำถามให้เปิดช่องทางนะครับให้น้องๆให้เพื่อนๆหรือว่าวัยรุ่นเยาวชนเรานี่ได้ ถามคำถามมาเป็นประเด็นที่ว่าเขานั้นสงสัยในการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆนะครับ คำถามจากวัยรุ่นของเราว่าดูอาที่ให้สอบติดสอบผ่านนั้นว่าปันปรือมั่ง นะครับเคล็ดลับหรือว่าดูอาต่างๆนะครับที่จะให้เราสอบผ่านสอบติดเออว่าเกิดความง่ายดายในการสอบมันว่าผือบางครับอาจารย์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็คือเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเด็กอยู่ในช่วงของการศึกษานะครับอยู่ในช่วงของการเรียนเนี่ยก็ถือว่า ความพยายามนั่นก็คือหนึ่ง เอ่อของคุณสมบัติของผู้ที่จะรับการศึกษา ชั้นสูงขึ้นไปนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าในเรื่องของการเสียสละ ความตั้งใจนะครับที่จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความรู้ในชุมชนนะครับ ต่อมาก็คือความพยายามแล้วก็การอดทนในการศึกษานะครับ แต่ถ้าสมมติว่าน้องอยากจะถามในประเด็นว่ามีดูอามา ดูอา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกเอาไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าหากว่าเรามีเราเครียดในประเด็นหนึ่งประเด็นใดเนี่ย ก็คือหนึ่งให้เราละหมาดสองรอกะอาต นะครับถ้าหากว่าเราอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยหรือไป คอนเนคชั่นทางด้านวิชาการเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวกับสถาบันที่สูงกว่านี่ก็คือให้เราตะวัสให้เราดูละหมาดฮาญาตนะครับสองรอกะอาต นะและต่อจากนั้นก็คือดูอานะครับอัลลอฮุมมะลาซะฮลาอิลลามาจะอันตะฮูซะฮลาวะอันตาตัจอะลุลฮัซนาอิซาชิตาซะฮลา นะครับดูอานี้ก็คืออยู่ใน บทเขียน ของอาจารย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ อับดุลการีมวันเอเลาะนะครับอันนี้ที่ผมเคยเจอเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่จะรับการศึกษานะครับผู้ที่จะเป็นตอลิบุลอิลมีก็คือผู้ที่หาความรู้นะครับแล้วก็ดุอานี้เนี่ยก็คือจะอยู่ใน ในบทภาวนาต่างๆนะครับในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราในสิ่งที่เราปรารถนาให้ได้ในสิ่งนั้นนะครับที่นี่ก็เลย เอ่อเราไม่ต้องเครียดมากถ้าเครียดเราก็ละหมาดสองรอกะอาต ต่อจากนั้นก็คืออัลลอฮุมมะลาซะฮลาอิลลามาจะอันตะฮูซะฮลาวะอันตาตะจอะลุลฮัซนาอิซาชิตาซะฮลา เพราะบางทีความพยายามของมนุษย์เนี่ยอัลลอฮ์ต้องการมากกว่านั้นนั่นก็คือด้วยการที่เราจำนน ความสามารถของเราเนี่ยให้กับอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับพระผู้ศรัทธาเนี่ยเราต้องเชื่อว่าเรานี่ไม่มีความสามารถ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมไม่มีพลังและอำนาจใดๆยกเว้นทั้งสองนี้คือเป็นของพระองค์ผู้ที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาไม่ควรที่จะมองตัวเองเป็นคนเก่ง นะเพราะเรานี่คือมาจาก เอ่อมาจากน้ำอสุจิ อัลลอฮฺตะอาลาใช้วิญญาณอัลลอฮฺตะอาลาให้ความรู้อัลลอฮฺตะอาลาให้ริสกีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปรารถนาทั้งหมดก็คือปรารถนาเพราะเป็นของอัลลอฮฺ ในเมื่อของนี้เป็นของอัลลอฮฺเราก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยให้ได้ในตัวของเราอัลลอฮฺใช้ในตัวของเราแล้วก็อีกดุอานึงก็คืออัลลอฮุมมะจะอัลลอฮฺบอกนะ เอ่ออัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีอุลูมินายาอัลลอฮ์ได้โปรดให้บารอกาตในความรู้ของเราด้วย นะครับบารอกาตนี่ก็คือเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับที่จะทำให้ความรู้ของเราได้สามารถต่อยอดไปได้อย่างยั่งยืน จะเป็นอิลมุนยุนตะฟะอุบิฮี อิลมุนยุนตะฟะอุบิฮีก็คืออิลมูที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม นะครับตั้งแต่ระดับฟัรดูอีนยันไปจนถึงฟัรดูกิฟายะห์นะครับนี่คือเป็นความรู้ที่ที่สามารถที่จะช่วยเหลือบุคคล คนในศาสนาของเราได้นะครับที่นี่หลักๆเลยเนาะก็คืออัลลอฮุมมะลาซะฮลาอิลลามาจะอันตะฮูซะฮลาวะอันตาตะจอะลุลฮัซนาอิซาชิตาซะฮลาเพราะฉะนั้นบทดุอานี้เนี่ยเราสามารถที่จะหาได้จาก เอ่อเขาเรียกว่า ไทย มุสลิมไทย ดอท คอม นะครับในมุสลิมไทย ดอท คอม หรือมุสลิมไทย ดอท เน็ต นะครับก็จะมีในบทดุอาภาวนาต่างๆนะครับในการดำเนินชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นเราเรา มุสลิมเราเนี่ย นอกจากในเรื่องของการทำงานเราก็ต้องดูอาเลยแม้แต่กิจวัตรประจำวันเราจะทำอะไรบ้างเราจะเข้าห้องน้ำนะครับอันนี้ผมจะเปิดประเด็นเพิ่มขึ้นเราจะออกจากห้องน้ำเราจะเข้าห้องนอนจะใส่เสื้อผ้าจะขับรถมุสลิมเรามีดูอาให้เรา นะครับเพื่อที่จะให้เราได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของอัลลอฮ์ วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกัลุลมุมินูนเราจะเป็นวัยรุ่นเราจะเป็นวัยแก่เราจะเป็นวัยชราเราจะเป็นนักธุรกิจเราจะเป็น นักธุรการเราจะเป็นข้าราชการเราก็คือมุมินคำว่ามุมินเนี่ยมันไม่ได้แยกเพศมันไม่ได้แยกอาชีพ ที่นี่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาเราก็ ข้อทุกอย่างก็คือจะข้อจากพระองค์ ที่นี่ อีกบทดุอานึงก็คือท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวะสสลามเมื่อจะไป ทำการดะวะห์ฟาโรห์หรือฟิรอูนนะครับซึ่งก็คือท่านนบีมูซาบอกว่าฉันไม่สามารถที่จะตอบโต้กับเขาได้เพราะว่าเขามีความสามารถเขามีบริวารมากมาย บางทีคำพูดของฉันเขาอาจจะไม่ฟัง อัลลอฮฺตะอาลาก็เลยบอกนบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวะสสลามให้อ่านร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีเพราะฉะนั้น บางโรงเรียนเนี่ยเขาจะไปเพิ่มร็อบบีซิดนีอิลมาไอ้นี่ก็คือเป็นดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พออัลลอฮ์บอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้อ่านกุลร็อบบีซิดนีอิลมายาอัลลอฮ์เปิด โปรดเพิ่มความรู้ให้แก่ฉันด้วยเถิด นะครับแต่ว่าบทร็อบบิชรอลีซอดรีเนี่ยคือเป็นบทของนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลาตุวะสลามเพราะฉะนั้น ขอโทษกับบทดุอาของ ฟิรอูนบทดุอาของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวะสลามในการที่จะไปดะวะห์ฟิรอูน ที่นี่เป็นเรื่องง่ายเลยเนาะ น่าเป็นเรื่องง่ายเลยเราจะไปสมัครงานเราจะประกอบอาชีพเราจะสัมภาษณ์งานเราจะเอ็นข่าวมหาวิทยาลัยต่างๆเราดีเนี่ยเราก็เลยขอการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมะลาซะฮลานี่จะเป็นดุอา ร็อบบิชรอฮลีนี่ชื่อเป็นดุอาที่อยู่ในอัลกุรอานเนาะเพราะฉะนั้นคิดว่าเราคงจะเลือกบทหนึ่งบทใดอ่านให้เป็นประจำเลย นะเพราะอุปสรรคบางที่เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่เพียงเฉพาะตอนเราเข้ามหาวิทยาลัยหรือแม้แต่ตอนเราจบแล้วเนี่ยเราจะหางานมันก็เป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับเราเหมือนกันครับ เพราะบางทีเนี่ยเราเรียนมาเรามาตกงานบัดนี้มันก็เครียดกว่าตอนที่เราจะเข้ามหาวิทยาลัยเสียอีก เกิดความกดดันมากมายเมื่อเราเรียนจบมาพอถามว่าเรียนแล้วมีงานทำแล้วไหมเอ่อเรียนแล้วเลยทำงานที่ไหนเลยทำไมเรียนแล้วมาขายผักอยู่ตามลาดนัดอืมใส่เห็นเธอเรียนแล้วต้องมาเที่ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบางทีคำถามมากมายมันก็จะเป็นอุปสรรคเล็กๆสำหรับความคิดของเราได้ ทีนี้บางทีสังคม คำพูดเล็กๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ให้เกิดตุประเด็นมาชี้นำทำให้อุดมการณ์ของเรานี่สูญเสียไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราตั้งมั่นว่าถ้าเรียนก็คือเรียนให้จบอินชาอัลลอฮ์เรียนจบแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องมาตอบสังคมว่าเราทำงานอะไร นะบางที่บางคนบอกว่าเรียนปอโนแล้วกินเรื่อยอยู่นี่ไม่ไม่ต้องไปใส่ใจในส่วนตรงนั้นให้เอาไปว่าเราตั้งใจจะเข้ามหาวิทยาลัยข้าวเมื่อออกจากมหาวิทยาลัยเราต้องการจะทำอะไรก็เราดูอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อแล้วก็โดยเติมด้วยละหมาดอิสติคอเราะห์ เราจะประกอบอาชีพเราจะดำเนินชีวิตจะแต่งงานห้าคู่ครองเราก็ควรจะควบคู่กับละหมาดอิสติคอเราะห์เพื่อที่จะเมื่อเราใช้ชีวิตด้วยกันแล้วจะไม่ต้องมาหนังเสียใจทีหลังว่าผมไม่น่าเหลือกมันเลย บางทีผมไม่น่าเลือกเลยมหาวิทยาลัยนี้น่าผิดหวัง อืมผมไม่น่าจะเลือกเลยบางที่โรงเรียนนี้มันไม่มันไม่โดนอ่าบางทีเนี่ยแต่ถ้าเราอิสติคอรออินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเลือกให้ตั้งแต่ต้นกลางและก็ปลาย นะครับเพราะบางทีเราจบมาปัญหากยศนู่นนี่นั้นเราต้องจ่ายงานการเราไม่มีทำนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นอิสติคอรอและดูอา ง่ายๆจะสอบจะทำอะไรก็เลยแต่อัลลอฮุมมะลาซะฮลาอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาวะอันตะตัจอะลุลฮัซนาอิซาชิตะซะฮลาวัลลอฮุอาลัม